สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะ ผ่านมา มาพ้อบุญบั้งไฟพอดีนะคุณผู้ชม มาเบิ่งเขาเจ้าแห่บั้งไฟนำกัน แห่บั้งไฟนะคะ ที่บ้านหนองหลวงนะคะ ตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะคะ ไฟใหญ่ค่ะคุณผู้ชม นางรำมีแต่ผู้สวยๆ นะคะผู้ชม พุ้นน่ะ บรรยากาศแห่บั้งไฟนะคะผู้ชม ที่บ้านหนองหลวงนะคะ แม่หมูเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่ง ใกล้จะฮอดแล้วยาย ใกล้จะฮอดแล้วยาย ใกล้จะฮอดแล้ว โอ้ ผ้าแดงนางไอ มา โอ้ คือเป็นตาฮักแท้ผู้นี้แม่ ปาด เป็นตาฮักก็พอนะ เป็นตาฮัก พญาแถนมานี่ ปาด พญาแถน ปาด พญาแถนคุณผู้ชม คือมีขวดนมแขวนคอเนาะ พญาแถนเนาะ คุณผู้ชม แม่หมูฝากบรรยากาศไว้นะคะคุณผู้ชม บรรยากาศแห่บุญบั้งไฟนะคะ ประเพณีอีสานทางบ้านเฮานะคะ มันจะแห่บั้งไฟ คุณผู้ชมหลังจาก
ครับมาฝากพี่สาวนำนะครับผม
กลับเข้ามานะคะมาเบิง
ฝากพี่สาวหนึ่งตัว
บ่าวเฒ่าเพิ่นได้หยังมากินแลงนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น เห็ดฟางเห็ดเฟียงพี่น้องเอามาใส่ต้มยำนะครับคนละถุง อันนี้หมู สันคอหมูนะครับมาให้ยายอ้วนนะครับผมพี่สาวยายอ้วน เห็ดเนื้อแดดเดียวนะครับเห็ดไว้กินเพิ่นนะครับเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นมานะครับช่วงบ่ายช่วงเช้านะครับผมอันนี้ได้หมกเป็นหมกสมองหมูพี่น้องนะครับผมซื้อมาฝากเพิ่นนำ พี่สาว ฝากยาย พี่สาวยายน้ำตาร่วงความอันนี้ก็พักแล้วไหลยายอ้วน สามไปเท่ายี่นี่บ่
ได้ยินเสียงเว้าเจ้าๆอยู่หั่น
เอา อ้วนน่ะ บางยี่อ้วนท่านผู้ชม
<laughs> เบิ่ง
สีหูสีตาหัวจะตื่นหมดเนาะนี่เนาะ เออ เออ
โอ้เพิ่งมาจากบ้าน
อืม
โอ้สวัสดีค่ะ
อื มคือสีหูสีตา
ค่ะ
นอนยังมือแรงบ่ได้จังใด
บ่เอี้ยแสบตา
แสบตา
น้ำมันอันมามานเข้าตา
โอ
ว้าย
้ เออว่ามันสูตรเส้นพี่น้องพ่อเอาบ่าวเฒ่าซื้อของแห้งซื้อหยังมาไว้พี่น้องเพราะว่า
มามาก่อนตา
เข้มข้นดีดี
เพิ่นอยู่
แม่นบ่
มีอันมีกุ้งแห้งใส่นำไหม
เออเอาแซ่บเพิ่นบ่
แซ่บ
สูตรแล้วก็โอ
นัว้สามใบเฒ่านำคนละกอง
เออ ซื้อมาไว้
สูตร
อืม
สูตรเข้าไปก็สิดีดด้องแล้วเดะเนาะก็สิอ้ายแล้วเดะ
เออ
อ่า
เนาะ
ว่าได้แสบตา
โอ้
<laughs>
ซื้อมาให้พี่น้องนะเพราะว่าช่วงบ่ายหาเพิ่นบ่มีแนวกินหยังกันนี่แหละนะครับ
ก็พากันเอาตรงมาม่า
ซื้อเตรียมกับข้าวกับหยังไว้ให้
จ้ะ
เออวาง
เอามาพี่ นะครับ อันนี้ของแม่หมูเพิ่นได้เฮ็ดพี่ทั้งพี่ได้อันนี้เด้อ เฮ็ดอันนี้เฮ็ดหมูแดดเดียว
อันนี้ป่ะ
เอออันนี้เฮ็ดหมูแดดเดียวไอ้รากผักชีจังเอาในนี่
เออ
ง่ำมันแห้งแล้วก็จังแบ่งให้ยายน้ำตาลล่วงไป
เออ
ปิ้งไปหยังนั่น
เออ
อันนี้ไก่ไปอันนี้ไก่คนละตัวดอกบ้าวเขาจะต้มตัวนึง
อืม
อันนี้ไปตัวนึงอันนี้มกสมอง นี่ถือผักไปน้ำนี่แม่หมูกับเพิ่งมาแม่หมูได้ยังมันเนี่ย
มื้อนี้แม่หมูได้เห็ดฟางแล้วก็กีปมกับหน่อไม้
แม่หมู คือว่าเจราชบุรีมาหรอบ่
มาแล้ว
มาแล้ว
แม่นค่ะ
เอางวดที่แล้วท่านผู้ชมนะครับเลขลับเจราชบุรีเข้าตัวใด
แม่น 9009
90
เป็นเลขลับของเพิ่นแต่ว่า
อ่า
เลขลับล่ะยังบ่ได้แต่ว่าก็ยังมีมาอีก
อ่า อ่า
ชุดหนึ่งมาก่อน
แต่ว่านี่เป็นชุดของเพิ่นมาให้บ่เอาท่านผู้ชม
แม่นค่ะเพิ่นหาลอตเตอรี่ไว้หลายแล้ว
เจ
ค่ะ
ราชบุรีและพี่น้องเด้อนะครับงวดนี้เพิ่นมั่นใจจังว่าเพิ่นว่า โทรมาบอกแม่หมูคักแล้วเดี๋ยวจังรอชมรอฟังนำกันวันนี้นะครับบ่าวเฒ่าจะลงนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
คนด่านขุนทดนะครับคนด่านขุนทดหลักสิบ หลักหน่วยชุดบนอย่างเดียวงวดที่แล้วหลักสิบเพิ่นก็แม่น
ค่ะ
นะครับศูนย์มาหลักสิบ
อืมเอา
แม่หมูได้เฮ็ดฟางบ่
ค่ะจังรอชมนำกัน
ไปแกงใส่เลยเนี่ย
แกงบ้านค่ะ
โอ้บ่แกงนี่คือปันเจลอตเตอรี่บ่
บ่ค่ะ
เออมื้อนั้นเพิ่นพี่น้องมื้อนั้นเพิ่นซื้อเห็ดดินมา
<laughs> ไปกินบ้าน บ่มีไผกินนำเนาะเออ
ซื้อมาหนึ่งไว้ไผกินน้ำท่านผู้ชมเออก็
บัดนี้กินคนเดียวเลย
<laughs> อันนี้ทุกยังเนี่ย
อันนี้
ทุกน้องใหม่บ่
อันนี้หน่อไม้เอาหน่อไม้น้อยเดียวแล้วก็กีปมกีปมแม่น
อ๋อ แกงใส่เห็ดเฟียงเห็ดฟางอันน้ำน้ำยานาง
ใส่เห็ดเฟียงน้อยเดียว แล้วก็สิใส่เห็ดเผาะนำ
เออโอ้ เอาไปท่านผู้ชม ไปคุยกับสามใบเฒ่าก่อน
เพราะว่า เพิ่นบ่ค่อยมักเห็ดกันค่ะ ก็เลยบ่มากินนำเพิ่น
มื้อนั้นเพิ่นซื้อเห็ดมาพี่น้อง บ่มีใครกินนำ ซื้อมาตั้งสามถุงไง เดี๋ยวมาคุยกับสามใบเฒ่า สามใบเฒ่า อ้าว ฝนตกอยู่ตี้น้ำนี่คือท่วมเฮียนยายอ้วน ยายเจาะ ไอ้ยายอ้วนแล้วเนี่ย
ฝนตกอีกแล้ว มันบ่โดนซื่อๆ แห้งยังมันบ่โดน
โอ้
มันแทบเดียว
เอาสวัสดีสามเฒ่า สามเฒ่า
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง
สามใบเฒ่า
สามใบเฒ่า
เรียงลำดับมาจากคนโตมาหาคนเล็ก
สามใบเฒ่า
เรียงถี่ขนาดเลย
ยายอ้วนมา ยายอ้วนมานะครับ สามพี่น้องเพิ่นก็จะมาคุยกันเลยว่าให้มาอยู่บ้านนี่ล่ะ คุยกันอยู่บ้านบ่าวเฒ่า พี่น้องเพิ่นก็มาทำความสะอาดให้นำ บ่ได้ใส่ยากดอกพี่น้อง เพิ่นก็ทำความสะอาดให้น้อง เพิ่นว่าว่าง ช่วงว่างทำความสะอาดให้ อันนี้ได้ไก่ คันบ่นั่นก็แบ่ง จังแบ่งให้
แม่เย็นตาร่วง
แม่เย็นตาร่วงนี่
ไปต้ม
ตัวใหญ่ แบ่งกันเอาตัวใหญ่ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอาตัวน้อย อันนี้ มักบ่นี่ หมกสมอง
หมู
คนป่วย
ชอบ
ป่วยมัก
คนป่วยมัก
แย่มตาร่วงเอาบ่ เอาไปแย่มตาร่วงห่อหนึ่ง เพราะว่าสามห่อ หาพี่เขยทั้งคุณ
เอาห่อหนึ่ง
อันนี้ เห็ดฟางนี่พวกเจ้าก็ไว้ห่อหนึ่ง ผมจะเอาห่อหนึ่ง ไก่ผมจะเอาตัวหนึงไปแกง ไปต้มอยู่บ้านเจลอตเตอรี่ อันนี้หมูมาให้ เห็ดแดดเดียว
เห็ดแดดเดียว
เห็ดแดดเดียว บัดนี้ยายน้ำตาร่วงจะมาเอา
เดี๋ยวมันยังจะร่วง เดี๋ยวมันแห้งแล้ว
ก็ว่าไว้ให้ยายอ้วนเพิ่นปิ้งซับยามเช้ายามเที่ยง ก็ยามเที่ยงกับข้าวบ่ยากหรอกพี่น้อง ของแห้งก็มี อาหารสำเร็จ
อาหารสำเร็จ
ปลาคังหลายอยู่
ปลาคังปลากระป๋องก็หลาย
ของขังหลายอยู่
ซื้อมาไว้ให้พี่สาว ยามเที่ยงยามบ่มีหยัง ปลากระป๋อง วุ้นเส้นหยังก็ให้มาเพิ่นแกง
ปองมาแกงใส่วุ้นเส้น
เตรียมมาให้แล้ว เอาลืมซื้อผักอีตู่มาไว้ให้ตัว
มีอยู่
หอม ไอ้รากผักชีก็จังเด็ดเอาเด้อ เด็ดเอา เพราะว่าเพิ่นจะมักใส่กระเทียมมีบ่ล่ะ
มี
มี ซื้อมาอยู่
ฝนตกแฮงบ่มื้อนี้
แฮง แฮง มันบ่โดน
มี
น้ำมันนี่เนาะ แห้ง มันบ่โดน
เอ้า ยายน้ำตาหลวงหว่านกล้าแล้วบ่
หว่านแล้ว
หว่านแล้วบ่ ฝนบ่ตกห้ามบ่หะเหาะกล้าบ่
บ่เหาะแล้ว อัดไว้นะครับ อัดมันก่อน
พี่สาว
อัด
เพิ่น
แต่ว่าจะตกแฮงเขา
เกิดแล้วมันบ่
แม่นอยู่หัวตะวัน
นอนแล้ว เอากล้าจักตา
ตาเดียว
ตาเดียวบ่ ดำบ่หลายบ่ปีนี้
ก็หลายเติบ
ให้ใหญ่แล้ววันนี้
หว่านนำแม่นบ่
หว่านนำสองอัน
พี่น้อง สมัยนี้ดำบ่ไหวพี่น้อง ส่วนมากจะหว่าน ของยายจอยแล้วก็เฮ็ดบ่หลายดอก ของยายจอยแล้วก็หว่าน ของยายจอยแล้วก็หว่าน
ก็มีกำลังเฮ็ด
บ่มีกำลังเฮ็ดแล้วพี่น้อง
ขาปวดแอว
เอา มาเบิ่งนำกันท่านผู้ชมนะผม เดี๋ยวถามแม่หมู
ว่า
เจราชบุรี เพิ่นบอกตัวใดมา
เพิ่นบอกมา เพิ่นบอกว่าบ่ต้องถามว่ามาจากไส
นั่นล่ะตัวใด
ค่ะ เพิ่นให้มาชุดสามตัวหางเดียว 439
439
ค่ะ
ชุด 3 ตัว 439
แมนค่ะ
สองตัวตัด
ล่าง 65
ล่าง 65
ค่ะ เพิ่นก็ตัดมาให้นำคือ 39 49 แล้วก็ 43 ค่ะ เพิ่นว่าตัดเอานำ เพิ่นว่าแต่ว่าเน้นสุดๆคือ 39 เพิ่นหาลอตเตอรี่ไว้หลายๆแล้ว
39 เจราชบุรีชมเอา
ค่ะ แต่ว่าเลขลับรอก่อนเด้อค่ะ อันนี้บ่แม่นเลขลับนะคะ เลขลับต่างหาก
อันนี้เป็นชุดที่เพิ่นให้มา
ชุดที่เพิ่นให้มา
เจราชบุรี
แม่นค่ะ
แต่ว่า
เลขลับ
เลขลับเขาเก้า
แม่นค่ะ
สามตัวเพิ่นให้ตัวใด
890
แต่ว่าเขาสองตัว
เขาสองตัวค่ะ
เอาพี่น้องเบิ่งพร้อมกันนะครับ คนด่านขุนทดนำเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ ชุดบนอย่างเดียวหลักสิบหลักหน่วย งวดที่แล้วหลักสิบเพิ่นก็แม่นอยู่นะครับผม งวดที่ผ่านมาหลักสิบมาศูนย์ ชุดบนจะลงให้พร้อมกัน งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ฝนตกปีทั้งบ้านเฮา
แห้ง มันน่ะบ่โดนเนาะ แห้ง แห้ง แห้งคักอยู่ บ่โดน
เอา ท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้จังมาเบิ่งนำกัน คนด่านขุนทดงวดที่ผ่านมานะครับ หลักสิบบนมาศูนย์ หลักหน่วยบ่เข้าท่านผู้ชมนะครับ จับคู่ไม่เข้ามาแต่หลักสิบนะครับ งวดนี้ได้มาแล้วนะครับ คนด่านขุนทดพี่น้องนะครับ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ 10 บน 078 นะครับ เพิ่นเน้นที่หลัก 7 ได้พี่น้องเด้อ เน้นที่ 7 นะครับ หลัก 10 บนเน้นเด่นที่ 7 หน่วยบน 0 1 215 ท่านผู้ชม หลักหน่วยบน 215 เลข 2 เด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาพี่น้องบ่าวเฒ่าเขียนให้ หน่วยบน 215 นะครับ เลข 2 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นก็จับให้นะครับ แต่ว่าเพิ่นให้เน้นหลักหน่วยเน้น 5 นะครับ หลักสิบเน้น 7 นะครับ 02 01 นะครับ 05 72 71 75 82 81 85 เน้นหลัก 7 ก็คือ 72 71 75 เน้นหลักหน่วย 5 ก็คือ 05 85 75 พี่น้องให้เน้นชุดนี้นะครับ ติด 5 ท่านผู้ชม 05 75 85 นะครับ ถ้ามักถ้าชอบหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพื่อมาเลขท้ายรางวัลใหญ่ เพื่อได้โชคใหญ่นะครับ เน้นก็จะมี 72 71 75 05 85 นะครับ ตัวเน้นเพิ่น แล้วก็ท่านผู้ชม เจราชบุรีนะครับ ผู้ใดมักนะครับผม สามตัวหางเดียว 439 นะครับ เพิ่นเน้นที่ 39 นะครับ 43 49 39 นะครับ วงกลมที่ 39 ล่าง 65 เม็ดเดียวนะครับ 1 มิถุนายน 2568 เจราชบุรี ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ หามักหาชอบไปหาดึงลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อนะครับ เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่ ล่าง 65 เม็ดเดียวนะครับท่านผู้ชม อันนี้คนด่านขุนทดนะครับ เพิ่นให้เน้นหลัก 7 พี่น้อง หลัก 10 บน 72 71 75 หลักหน่วยให้เน้น 5 กับ 05 05 75 85 เน้นแค่นี้ห้าคู่นะครับ คนด่านขุนทดนะครับ กับเจราชบุรี บ่ได้ว่าง นี่แคปเอาพี่น้อง ยายอ้วนก็มาเมื่อวาน เออ มื้อนี้ก็พากันอยู่นี่ เออ ที่สามใบเท้าไปเพิ่นมาอยู่นี่เลยพี่น้อง เพิ่นมาคุยกันโดนๆ มาเทีย แต่ว่ายายอ้วนก็มาดูอยู่ช่วงนี้ เออ เพิ่นก็มา จะบอกเพิ่นมา เมื่อวานก็มาพี่น้อง มาคุยกันเป็นหมู่กัน เออ จักหน่อยลงไฮ่ลงนากะ ยายน้ำตาร่วงเพิ่นก็ลงไฮ่ลงนาจักหน่อย แต่บ่ค่อยพ้อเพิ่น คันยามหน้าไฮ่หน้านา เออ
ดำนา
ดำไฮ่ดำนาเพิ่น
โอ้ เพิ่นดำนาเก่งเด้อ ยายน้ำตาร่วงน่ะ ฉายามือไฟเพิ่นเด้อนี่
มือไฟ
จ้า ลกกาบ่ได้จ้างยาก
เออ
จ้า ดำนาก็เก่ง ลกกาก็เก่ง
พี่สาวลาวเป็นคนเฮ็ดเวียกเก่งผู้นี้ ลาวเฮ็ดเวียกเก่ง
เฮ็ดเวียกคัก เอ็ดวัดแอวแล้ว
ฉายามือไฟเนาะ
ตาสองเฒ่านี่บ่ได้แล้ว
บ่ได้แล้ว
เอ้ย บ่ได้เฮ็ดนา 7 ปีแล้ว
แม่น เพราะว่า
แต่ลูกเขยหว่านอย่างเดียว
ไปบ่ได้ ท่านผู้ชมอายุหลายแล้ว
ไปแล้ว
เออ
ปวดแอว
ลาวก็เฮ็ดนี่ล่ะ พอเฮ็ดไหว พี่สาวต่อปีนี้ลาวก็ดำบ่หลาย หว่านเอา เอานะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับผม เจราชบุรี
ค่ะ
นะครับ ขอบคุณเจราชบุรี แล้วก็ขอบคุณคนด่านขุนทดนะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาเป็นแนวทางให้พี่น้องเด้อ ถ้าเฮามักถูกใจตรงใจนะครับ เฮาก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆ ท่านผู้ชมนะครับ เอา นี่แหละครับผม พ้อกันคลิปหน้า เอา สวัสดีสามใบเฒ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ